เอา ดอกไม้มาให้สาวๆที่นี่เห็นไหม สั่นมากเลยท่ามกลางแบบสาวสวยนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอเป็นเพื่อนกันหนึ่งวันรู้ไหมครับเพื่อนกันหนึ่งวัน เราไม่ได้มาคนเดียวนะครับเรามากับเพื่อนเจ้ยโอเคไหมครับนะ
นี่เดินทางมาไกลมากข้ามสะพานพุทธมาเพื่อ จีบเด็กศึกษานารีอย่างเดียวเลย แนะนำเพื่อนหน่อยแนะนำเพื่อนหน่อยยังไงบ้างมาจากโรงเรียนอะไรบ้าง
อันนี้มาจากโรงเรียนอะไรครับ
สาธิตปทุมวัน
ขอเสียงให้สาธิตปทุมวันหน่อยครับ
คนต่อไปคนนี้ก่อนคนนี้ก่อน
มาจากโรงเรียนอะไรครับเนี่ย
เซนต์คาเบรียลครับ
เสียงดังมากเลย
คนนี้คนนี้คนนี้
เมาอีเหลอครับ
แล้วนายมาจากโรงเรียนอะไร
ผมมาจากโรงเรียนมัธยมวัดนายโลงครับเนี่ยเสื้อตอนนี้นี่ขุดมาสมัยตอนอยู่ม.6 เลยนะครับเพื่อนรุ่นนี้เนี่ย
สำหรับผมนะครับมาจากโรงเรียนสกสวนกุหลาบครับ แล้ววันนี้เป้าหมายของเราคืออะไรมาทำอะไรครับวันนี้
มาจีบสาวครับวันนี้ครับ
คนไหนคนไหนแรงไว้ยังแรงไว้ยังคนไหนชี้เลย
คือตอนนี้จะจบม.6 แล้วไงแต่ยังไม่มีแฟนอ่ะโอเคไหม คือโรงเรียนอ่ะสอนให้รักแต่ในความรู้แต่ไม่เคยสอนให้รู้ในความรักนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวเด็กศึกษานารีอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
ไหนเด็กศึกษาได้อยู่ไหนคนไหนบ้างครับ
โอ้ย ใจละลายหมดแล้วเนี่ย อันนี้คือไม่ใช่ท้องก่อนอะไรเรียนหรือเปล่าหรือว่าอะไรอ๋อไม่ใช่นะครับ เอามีลูกแล้วใช่ไหมครับ วันนี้เราก็จะมา ขอร้องเพลงจีบสาวศึกษานารีนะครับนะ เพราะว่า คือเราจะลองเล่นของสูงสักวันหนึ่งครับโอเคไหมครับ ก็คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยอยากได้ของที่สูงยังไงจะขอลองดูสักที เรา ห่างกันเท่าไร รู้ว่าเธออยู่ไกล สูงขนาดไหน ใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้ หรอก คำว่ารักสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป และเธอจะทันที ใจจะลองได้ สักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ไม่สนใจ ใจสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน ตั้งแต่ยังมีหัวใจ ตื่นเต้นต้องเจ็บแต่มันก็คุ้มก็สุขใจ ไม่ผิดใช่ไหม ที่ฉันไม่เจียมตัว เมื่อคำว่ารักมันสั่งให้ฉันทำตามหัวใจ ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ แต่เพียงไกลๆสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน เพราะอะไร หลงรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่า นี่น่ารักจังเลยอ่ะ ขอเสียงคนเล่นของสูงหน่อยนะ ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ เพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน หลงรักจริงๆถ้ารักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน ตกหลุมรักจริงๆรักศึกษานารีจริงๆ